รายได้ของจากคลิปอะมาจากไหน หนึ่งก็คือยอดวิว สอง การส่งดาว สาม โฆษณานะคะ เพจหรือว่า Facebook ปกตินะคะ ต้องมีผู้ติดตาม ห้าพัน คนขึ้นไป เราถึงจะได้รายได้จากยอดวิวจากการที่เราทำคลิป เราจะบอกว่าถ้ามีใครส่งดาวให้คุณอะแสดงว่าเขาเป็นแฟนคลับของคุณนะ เพราะว่าการส่งดาวอะคือคนที่เขาส่งให้เราอะเขาจะต้องเสียตังค์ จะเริ่มยังไงสำหรับคนที่อยากทำคลิปแล้วมีรายได้เฟซส่วนตัวก่อนได้เลย อันนี้เราจะใช้ Facebook ส่วนตัวของเราก็ได้ ถ้าใครที่มีในเฟซเยอะใช่ไหม มันจะทำให้คนเห็นมากขึ้น คือเหมือนเราไม่ต้องเสียเวลาไปเปิดเพจนี่ ข้อเสียก็คือเราจะเสียความเป็นส่วนตัว เพราะว่าถ้าเราอยากทำคลิปแล้วเปิดสร้างรายได้จากคลิปหนึ่งเลยนะคะ คือเราต้องไปตั้งค่าเป็นโหมดมืออาชีพถูกไหม เราอะค่ะจะเป็นสาธารณะทันที ก็คือมันจะเสียความเป็นส่วนตัวไป ถ้าใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวอยากให้เฟซแบบว่ามีความเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้เปิดเพจไปเลยนะคะ เปิดเพจไปเลยเหมือนเริ่มต้นใหม่ไปเลย แล้วก็จะเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจหรือว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เหมือนกับเฟซส่วนตัวใช่ไหม ก็คือแยกเป็นเฟซส่วนตัวไปเลย ส่วนเพจอย่างเงี้ยก็คือเปิดเพื่อที่เราจะทำแบรนด์ออนไลน์ทำธุรกิจส่วนตัวก็คือแยกไปเลย แนะนำถ้าเป็นเพจก็จะดีแล้วก็สะดวกมากๆนะคะเฟซข้อแรกคือเราต้องหาตัวเองให้เจอก่อน คือหาตัวเองให้เจอว่าเราชอบอะไร เราอยากทำช่องทำคลิปของเราไปในทิศทางไหนนะคะ อาจจะเริ่มจากไลฟ์สไตล์ของเราก่อน อย่างเช่นถ้าสมมติเอลลี่เป็นคนชอบออกกำลังกายใช่ไหม ก็อาจจะเริ่มจากการทำคลิปออกกำลังกาย หาจากสิ่งที่เราทำทุกวันนะคะ เราจะแบบเหมือนไม่คิดเยอะแล้วก็ทำได้นานมากๆ แจกสูตรทำอาหาร คนที่เขารักการกินอาหารที่ดีรักการดูแลสุขภาพอ่ะ เขาก็จะมาติดตามเพจของเรา ซึ่งในกรณีนี้มันก็จะดีสำหรับการที่เราเน้นกลุ่มเป้าหมายนะคะ แบบมันจะชัดเจนไปเลยว่าเราต้องการที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายแบบไหน ถึงต้องแตกต่าง เพราะว่าคือทุกวันนี้คนทำคลิปเยอะมากๆถูกไหม ทีเนี้ยเราจะทำยังไงให้เราแตกต่างจากคนอื่น และคนเขาสามารถจำเราได้ ว่าบางคนเขาทำคลิปเขาอาจจะไม่มานั่งพูดเฉยๆ แต่เขาอาจจะหา character ของตัวเอง หาวิธีการเล่าเรื่องที่น่าสนใจ หาเสน่ห์ของตัวเอง คือเอลลี่เชื่อว่าทุกคนมีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว ถ้าเราหาสไตล์ของตัวเองแล้วเรานำตรงนั้นมาใช้ นำจุดเด่นของเรามาขายอ่ะเนี่ย เอ้ย เรามีจุดเด่นอะไรที่แบบเราไม่เหมือนเพื่อน หรือเราแตกต่างจากคนอื่น แล้วมันคือเสน่ห์ของเรา ก็ให้เอาตรงนั้นอะมาเป็นจุดขายของเราได้ มาเป็นการทำคลิปโปรโมตตัวเองในตรงนั้นได้นะคะ ทำไมถึงต้องตามเทรนด์อยู่เสมอ เพราะว่าอะไรที่มันเป็นเทรนด์เป็นกระแสตอนนั้นอะคือคนเขาจะให้ความสนใจถูกไหม เออ อย่างเช่นข่าวอะไรที่ดังๆก่อนนะ อย่างเช่นก่อนหน้านี้มีข่าวเกี่ยวกับทองใช่ไหม ก็อาจจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับทอง หรือทำไงก็ได้ให้มันเชื่อมโยงกับคลิปของเรา หรือว่าแนวทางของช่องของเราอะ หรือว่าอาจจะไม่ต้องเป็นข่าวก็ได้นะ ขนมหรือสินค้าอะไรที่มันกำลังยอดฮิตอย่างเงี้ย ถ้าใครที่ชอบทำคลิปรีวิวหรือแบบเป็นสายคอนเทนต์สาย influ อย่างเงี้ย ก็ให้นำสินค้าหรือกระแสที่มันเป็นช่วงนั้นนะคะ มารีวิวมาทำเป็นคอนเทนต์ เพราะว่าการที่เราตามเทรนด์อยู่เสมออะถ้าเราทำอะไรที่เหมือนคนเขาให้ความสนใจตอนนั้นใช่ไหม แน่นอนว่าคนจะดูเยอะ เพราะมันเป็นสิ่งที่คนอยากรู้ เป็นสิ่งที่คนให้ความสนใจในตอนนั้นนะคะ การมีปฏิสัมพันธ์ คือไม่ว่าเราจะเล่นแอปไหนอะบนแพลตฟอร์มไหนอะถ้าเรามีปฏิสัมพันธ์นะคะ มันจะทำให้คลิปของเราอะเหมือนระบบ เอ ไอ เขาจะดันดันคลิปของเรามากยิ่งขึ้น แอปดำใช่ไหม ถ้าเรามีปฏิสัมพันธ์อะ เหมือนมันเป็นการยืนยันว่าช่องนี้มีตัวตนช่องนี้อัปเดตอยู่เสมอ แต่ถ้าเราไม่มีปฏิสัมพันธ์ใช่ไหม เอ ไอ เขาก็จะไม่ค่อยดันนะคะ แล้วก็วิธีการเช็คสำหรับแอปฟ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ทุกคนเข้าไปที่เครื่องมือแดชบอร์ด คือในเพจของเราอะแต่ละคนจะได้ข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขไม่เหมือนกัน เราเข้าไปทำตามเขาว่าแบบเขาบอกเทคนิคอะไรต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ เช่น อาจจะแชร์คลิปหรือว่าแชร์คลิปจากรีวมา Facebook ให้โพสต์วันละกี่ครั้ง แล้วก็ให้โพสต์ไปยังกลุ่มให้โพสต์ไปอย่างเงี้ย คือถ้าเราทำตามเงื่อนไขของเขานะคะ มันจะดันคลิปของเรามากยิ่งขึ้น ความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอแน่นอนว่า คนที่เขาติดตามเราตลอดอะคือคุณไม่รู้ว่าจะมีคนรักคุณจากคลิปไหน หรือว่าคอนเทนต์อะไร แต่ถ้าเราลงอย่างสม่ำเสมออะมันจะทำให้เขาไม่ลืมเราค่ะ นึกออกไหม เหมือนแบบเขาเลื่อนฟีดไปเขาอาจจะเอ๊ะหลงรักเราจากคลิปนี้แล้ว แล้วเรายิ่งลงเรื่อยๆ สร้างตัวตนเรื่อยๆ อัปเดตคลิปเรื่อยๆ แน่นอนว่าเขาจะจำเราได้ แล้วเขาจะแบบเขาอาจจะตกหลุมรักจากคลิปไหนก็ได้ ฉะนั้นให้ทุกคนทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ สมมติว่าเราเริ่มเล่นใช่ไหม ยอดติดตามมันจะขึ้นได้ง่ายมากๆ แบบหนึ่ง หนึ่งพันคนเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะคะ ขอแค่คุณลงทุกวัน และอยากบอกทริคสำหรับแอปดำก็คือ ถ้าสมมติว่าคุณลง ช่องไปในทิศทางเดียวกันอะคือง่ายๆเหมือนทำให้ TikTok มันรู้ว่าช่องเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอะแล้วลงทุกวันจะบอกเลยว่าผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนเป็นอะไรที่ง่ายมาก เพราะว่าระบบ เอ ไอ มันจะดัน และ TikTok มันชอบอะไรที่แบบเหมือนแนวทางของช่องชัดเจนอะเออให้ทำไปเลยนะคะ ถ้าใครที่เริ่มทำช่องใหม่ๆก็แน่นอนค่ะ ลงทุกวันนะคะ ข้อที่หกนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมาก นั่นก็คือวิธีการเล่าเรื่องที่น่าสนใจ เราจะทำยังไงให้คลิปของเราเล่าเรื่องอย่างน่าสนใจไม่เหมือนคนอื่น เคยเห็นไหมที่บางคนเขาเลือกที่จะนำเสนอโดยการเปิดบางอย่างแบบ เฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ย คืออันนี้ให้ทุกคนไปทำเป็นการบ้านเลยนะคะ เวลาที่เราดูคลิปที่เราหยุดดูอะไม่ว่าเป็นคลิปของใครก็ช่างอะลองตั้งคำถามแล้วก็สังเกตตัวเองดูว่าทำไมเราถึงหยุดดูคลิปนั้น เขาอาจจะเปิดด้วยอะไรที่น่าสนใจ หรือว่าการตัดต่อเขาดี หรือว่าหัวข้อเขาดี หรือแบบ อะไรก็ช่างอะหรืออีกอย่างหนึ่งที่เอลลี่แนะนำก็คือเอลลี่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ create มากๆ นั่นก็คือ เห็นหลายคนที่เขานำเสนอผ่านรูปแบบของการเล่นละครอะนึกออกเราอาจจะไม่ได้สนใจคอนเทนต์หรอก แต่เราดูเพื่อ entertain ก็ได้ต้องเกี่ยวกับความรู้หรือให้อะไรบางอย่าง และจะทำยังไงให้คนอยากดูได้ด้วย ก็คืออาจจะทำเป็นละครเนี่ยทุกคน พอทำเป็นละครใช่ไหมหนึ่งเลยคนที่ชอบดูคอนเทนต์แนวละครก็จะมาดูสองยิ่งถ้าเขาได้อะไรจากคลิปของเราได้ประโยชน์จากคลิปของเรา คือเขาจะแบบเฮ้ยคนนี้ คนนี้นำเสนอน่าสนใจอ่ะ ฉะนั้นเขาจะติดตามช่องเราได้ง่ายมากๆนะคะ ก็ถ้าใครที่กำลังฝึกทำคลิปแนะนำดูวิธีการเล่าเรื่องเป็นอะไรที่สำคัญมาก ลองดูว่าเราอยากเล่าเรื่องออกมาในแนวไหนทิศทางไหนอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นนะคะ สามารถ create ได้ตลอดเวลา แล้วก็แนะนำให้ดูบ่อยๆเลยว่าแบบเขาทำยังไงอ่ะสามวิแรกเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าอันนี้ในในส่วนของแอปฟ้านะ ถ้าคนดูเราสามวิแรกใช่ไหม คุณจะได้แล้วหนึ่งวิว เราสามารถที่จะทำให้เขาหยุดดูเราได้อะแค่สามวิอะยอดวิวจะขึ้นเลยนะคะ เป็นหนึ่งวิว การเปิดตัว การทำคลิป การนำเสนอให้น่าสนใจยังไงก็ได้ ให้คนเขาหยุดดูเราในสามวิ แล้วคุณจะได้ยอดวิวง่ายมากหนึ่งวิว ทำด้วยความรัก เพราะว่าอะไรทำไมถึงต้องแบบทำด้วยความรัก ที่ทำให้เราทำได้นาน แล้วก็ทำได้ตลอดทำได้อย่างสม่ำเสมอ คือเคยเห็นไหมไม่ใช่ไม่ต้องคนอื่นก็ได้ดูจากตัวเราเองอะเวลาที่เราทำคลิปอะแล้วมันไม่มีคนดูอะแต่ถ้าเกิดเราไปยึดติดกับยอดวิวหรือเราท้อเรารู้สึกไม่อยากทำแล้วอะทีนี้มันจะทำให้เราหมดไฟง่ายมากๆนะคะ คือเราจะไม่อยากทำอีกเลย ฉะนั้นเอลลี่อยากให้ทุกคนทำคลิปด้วยความรักทำจากสิ่งที่ชอบ อย่างที่บอกไงว่าถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงอ่ะให้เริ่มจากสิ่งที่ตัวเองชอบหรือว่าไลฟ์สไตล์ของตัวเองก่อนอย่างให้ถามตัวเองดูว่าในแต่ละวันเราทำอะไร เช่นแม่ของเอลลี่ชอบทำคอนเทนต์มาก เขาก็จะแบบเนี่ยไปที่ไหนไปคาเฟ่คาเฟ่เขาก็จะถ่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาชอบมันเลยทำให้เขาทำได้ทุกวัน แล้วทุกวันนี้คือคนติดตามขึ้นเยอะมาก คือแบบแป๊บเดียวจะหมื่นแล้วอะฉะนั้นถ้าใครที่เริ่มทำคลิปใหม่ๆ เอลลี่แนะนำเลยนะคะ ให้ทำจากสิ่งที่เราชอบก่อน และที่ฟอร์มไหนก็ช่าง ถ้าคุณอยากมีชื่อเสียงอยากเติบโตไวต้องทำด้วยความรักนะคะ เพราะว่าถ้าทำด้วยความรักอะเราจะทำได้นาน อย่าหมดไฟง่ายๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ให้ทุกคนนับความสำเร็จของตัวเองในทุกๆคลิป อย่างเช่น ถ้าคลิปเนี้ยมันไม่มีคนดูใช่ไหม ก็ให้นับไปเลยว่าเอ้ย เราแบบเราเก่งอะอย่างน้อยเราก็ได้พัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองในที่นี้คืออะไร ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ อย่างเช่นคลิปแรก เราอาจจะพูดติดๆขัดๆ แต่พอมาคลิปที่สองเราพูดดีขึ้น ก็ให้เราดีใจกับตัวเองไปว่าเฮ้ย เราแบบพัฒนาขึ้น ฉันพูดดีขึ้น และก็คิดซะว่าถ้าไม่มีคนดูอย่างน้อย ฉันก็ได้พัฒนาตัวเองในทุกๆคลิป ให้คิดแบบนี้นะคะ ทีนี้คุณจะทำได้นานแล้วก็แบบไม่หมดไฟง่ายๆ ไม่เบื่อง่ายๆอ่ะ อย่าไปสนใจว่าแบบจะมีคนดูหรือไม่ดู ให้คิดแค่ว่าเอาใจของเรา เอาความรู้สึกของเราเป็นที่ตั้งนะคะ ก็คือถ้าเราอยากทำ เรา happy ก็คือโพสต์ไปเลย คนจะดูหรือไม่ดูช่างมันไม่ต้องสนใจ แล้วมันจะทำให้คุณทำได้ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะทำเพจทำแอปดำแอปฟ้าหรือแอปแดงก็ช่างทำไปเลย ห้ามยึดติดกับยอดวิวเด็ดขาด และเทคนิคที่เอมลี่บอกไปเมื่อกี้ก็คือบอกหมดแล้วว่ามันเป็นภาพรวมอะส่วนถ้าใครที่อยากรู้จริงจังนะคะอันจริงเอลลี่มีในคอร์สนะคะ ชื่อคอร์สว่า ยี่สิบเอ็ด เทคนิคทำคลิปให้ได้ยอดวิว ถ้าใครที่อยากรู้เทคนิคเจ๋งๆ หรือแบบ เน้นไปเลยว่าฉันอยากทำคลิปให้ได้ยอดวิว อยากทำช่องให้โตไวๆอ่ะมาลงคอร์สนี้ วันนี้เอลลี่ให้ราคาพิเศษนะคะ จากปกติ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย พิเศษวันนี้ให้เพียง ห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นค่ะ หวัดดีค่ะครูเอลลี่วันนี้จะแรปขายคอร์สคอร์สของครูเอลลี่วันนี้พิเศษเพียงห้าพันเก้าร้อยถ้าไม่ซื้อวันนี้คุณจะต้องเสียใจ เพราะวันนี้มันฮาโลวีนถ้าคุณไม่ซื้อคุณจะหวีดร้อง ร้อง ร้องแบบผีถูกเชือดถ้าไม่อยากถูกเชือดอยากเป็นซุปตาคุณจะต้องซื้อคอร์สเพราะวันนี้มันฮาโลวีนครูเอลลี่ให้พิเศษในราคาเพียงห้าพันเก้าร้อย